โอ้เมื่อวานนี้แฟนๆที่โอ้
โอ้โห ฮุกซ้ายครับจบเลยครับ
ย โดนนับครับเคาะเข้าลำตัวครับ จุกครับไหวหรือเปล่าครับฟิลิเป้ซูซ่า9ครับไม่ไหวครับโอ้โหขึ้นเชือกตามสไตล์ครับ แม่กว่าจะสะบัดเผด็จศึก
นี่ครับแล้วก็จากนั้นก็อาบลำตัวแล้วครับแล้วก็ฮุกซ้ายครับ หลังจากที่ตรวจบาดแผลครับเดินมานี่ไม่ทันเกร็งครับ
โอ้โห
ปรับเข้าไปโอ้โห
โอ้โห แม่ซี่โครงซี่สุดท้ายพอดีครับตัดซ้ายเข้าชายโครงครับ โอ
โอ้โหจิ้มหมัดซ้ายครับลูกนี้
้โดนหมัดซ้ายครับ
โอ้โห
นี่ตอนนี้เป็นมวยซ้ายอยู่ครับแล้วสับเป็นมวยขวานี่ครับสับเป็นมวยขวาเรียบร้อยครับ
โอ้โห ร่วงไปแล้วครับ
โอ้ยงงครับ
นับที่ 2ครับ
งงครับงงกับการสลับการของเบคแฮมครับ ถ้าโดนอีกนับหนึ่งนี่ โดนจับแพ้เลยนะครับ เอาโดนอีกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห
เด็ดขาดมากครับเจ้าเบคแฮม โอ้โหดูครับนี่เป็นมวยซ้ายอยู่นะครับเป็นมวยซ้ายจิ้มซ้ายครับหงายท้องเลยครับนี่นับแรกครับ
แล้วเดี๋ยวดูครับนับที่2ของเบคแฮมครับกดขวาเปรี้ยงเข้าไปโอ้โห้หัวขมำครับ
ตีโอ ย สองหมัดครับโดนขวาหมัดแรกเมาครับ ซ้ำด้วยซ้ายครับแหงนมาบ้องอีกทีโอ้โหแม่นจริงๆครับ ต่อยเข้ากระโดงคางครับ ขวาตบว่าหนักแล้วครับซ้ายโดนอีกทีครับนี่ครับซ้ำดาบสองเป็นนับที่สองนะครับ โอ้โหจะมาอยู่แล้วครับโดนสองนับพอ พลาดพลั้งก็มาเลยครับ สลับการอีกทีครับนี่ครับเป็นมวยขวาครับแล้วต่อยขวาได้นับสามครับจบเลยครับ นี่ครับดูครับสลับการนะครับสลับการเป็นขวา เหลี่ยมตกเหลี่ยมกระชากนี่เป็นเพียงตัวช่วยเอ้าโดนสวนเลยครับครับหนามย่อเอาหนามบ่งครับไม่กลัวครับ ไปเหมือนกันครับไปเร็วหรือเปล่าครับหนังสั้นไหมใส่แล้วครับขุนศึกเล็กโอ้ยต้องขวางเลยครับ เอาครับ
มาตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะเสียเหมือนกันครับบาบาฮักกี้ก็รอสวนครับขุนศึกเล็กต้องระวังครับ
โอ้โหไม่นึกว่าขุนศึกเล็กก็ต่อยเลยนะครับปกติเป็นมวยแข้งครับโอ้
โอ้โหเจอลำตัวครับเจอลำตัว
ย ลาแล้วแก้วตาครับแบบนี้ ดูแล้วยากครับบ้วนยากันฟันไปแล้วนะครับ จบเลยครับบาบักฮักกี้โอ้โห
นี่ครับโอ้โหเจอหมัดนี่ครับเริ่มจะเป๋ครับ
เข้าขมับนะครับดอกแรก
แล้วตามเข้าไปครับเล่นงานลำตัวสลับใบหน้าโอ้โห
โอ้ย
นี่คือนับแรกนะครับที่โดนไปครับ ตอนนี้ช็อตน็อกเลยนะครับ เข้ามาตัดซ้ายลำตัวครับโอ้โห ไม่ทันเกร็งเลยครับ
ดูครับ เป็นนักฉวยโอกาสอีกคนหนึ่งครับนี่เปลี่ยนยุทธวิธีนะครับวันนี้เกมของขุนศึกเล็กเวลหน้ามวยไทยศิษย์ผู้ใหญ่เทพ โอ้โหจัดเต็มเลยครับ
Muay Thai Super Champ